ตา สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วเรารู้จักกับอวัยวะภายนอกของเราไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง น้องๆจำกันได้ไหมคะ เราไปทบทวนกันสักนิดดีกว่าค่ะ ว่าอวัยวะภายนอกของเรามีอะไรบ้าง อวัยวะภายนอกของเราได้แก่ ตา หู จมูก ปากและฟัน แขนและมือ ขาและเท้า ผิวหนังและผม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของดวงตากันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนทุกคน หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะ ว่าอวัยวะภายนอกของเรามีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆกันทีละอย่างนะคะ อวัยวะแรกที่เราจะเริ่มเรียนกันก็คือ ตาค่ะ วันนี้ครูมีรูปมาให้พวกเราดูด้วยนะคะ ตาของคนเรามีทั้งหมดสองข้างนะคะ ตาของคนเรามีส่วนประกอบก็คือเปลือกตา ขนตา ตาขาว แล้วก็ตาดำค่ะ แล้วพวกเราจำได้ไหมคะ ว่าตาของเรามีหน้าที่อะไร
ตาของเราเอาไว้ใช้มองถนน แล้วก็สิ่งของที่อยู่รอบตัวค่ะ
ตาของเราเอาไว้ใช้อ่านหนังสือค่ะ
ตาของเราเอาไว้ใช้ดูรูปภาพ ดูโทรทัศน์ครับ
ที่ทุกคนพูดมานั้นถูกต้องนะคะ หน้าที่โดยสรุปของตาก็คือ เอาไว้ใช้ในการมองสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนั่นเองค่ะ ครูคะ หนูสงสัยค่ะ ว่าทำไมเพื่อนบางคนถึงต้องใส่แว่นด้วยล่ะคะ การที่เราเห็นบางคนใส่แว่น เกิดจากสายตาของเขามีความผิดปกติค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าความผิดปกตินั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือสายตาสั้นค่ะ อาการก็คือ เราจะมองเห็นภาพระยะไกลไม่ชัด และถ้าหากเพ่งมองนานๆ จะทำให้เกิดอาการเพลียตาได้ค่ะ วิธีการแก้ไขก็คือการสวมแว่นที่ทำด้วยเลนส์เว้านั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือ สายตายาวค่ะ อาการคือมองเห็นภาพระยะใกล้ไม่ชัดเจน เพลียตา ปวดตา น้ำตาไหล แพ้แสง อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อใช้สายตาในระยะใกล้ค่ะ จะรู้สึกหนักตาเมื่อมองในระยะใกล้ วิธีการแก้ไขก็คือการสวมแว่นที่ทำด้วยเลนส์นูนนั่นเองค่ะ ความผิดปกติอีกอย่างหนึ่งก็คือสายตาเอียงค่ะ อาการของคนที่มีสายตาเอียงก็คือ จะมองเห็นภาพซ้อน พร่ามัว ปวดตา ปวดหัว เพลียตา แสบตา น้ำตาไหล วิธีการแก้ไขก็คือการสวมแว่นที่ทำด้วยเลนส์ทรงกระบอกนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ในวันหนึ่งๆ เมื่อดวงตาของเราถูกใช้งานมาตลอดทั้งวัน จึงมักเกิดอาการไม่สบายตา ปวดเบ้าตา หรือปวดบริเวณรอบดวงตา ตลอดจนอาการสายตาพล่า ซึ่งเราเรียกอาการเหล่านี้ว่า ตาเพลียหรือหนักตานั่นเองค่ะ
ผมเคยได้ยินคำว่าตากุ้งยิงครับ ตากุ้งยิงนี่มันเกิดจากอะไรเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ ตากุ้งยิง คือการอักเสบของต่อมไขมันบริเวณฐานของขนตาใต้เปลือกตา หรืออาจจะเกิดจากการขยี้ตาบ่อยๆ มักเกิดกับคนที่แต่งหน้าและล้างเครื่องสำอางออกไม่หมด โดยมีอาการบวม แดง ร้อน และอาจจะมีอาการปวด แต่ไม่เป็นอันตรายต่อในตา รักษาได้ด้วยยาหยอดตา ยาป้ายตา หรือรับประทานยาปฏิชีวนะค่ะ ถ้าจะให้ดี ครูว่าควรจะไปพบจักษุแพทย์ดีกว่านะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
จักษุแพทย์คือหมอที่รักษาเกี่ยวกับโรคตาโดยเฉพาะ เช่น ตาแดง ตาอักเสบ ตากุ้งยิงค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
ให้น้องๆใช้สายตาสังเกตภาพสัตว์ต่อไปนี้ ซึ่งน้องๆจะมีเวลาดูเพียง10วินาที ให้น้องๆตั้งใจดูนะคะ ว่าในภาพนั้นมีสัตว์อะไรบ้าง เรามาเข้าสู่บทเรียนกันต่อนะคะ พวกเราลองบอกครูได้ไหมคะ ว่าพวกเรามีวิธีดูแลตาของพวกเราอย่างไรกันบ้าง
แม่ผมเคยบอกว่าห้ามอ่านหนังสือบนรถครับ
หนูจะไม่เล่นคอมพิวเตอร์นานๆค่ะ
หนูกินแต่ผักผลไม้ที่มีประโยชน์ค่ะ แม่บอกว่าจะช่วยบำรุงสายตาหนูได้ค่ะ วิธีที่พวกเราบอกมาเป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ ครูจะสรุปวิธีการดูแลตาและการป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับตาของเราให้ฟังนะคะ ถ้าหากมีฝุ่นละอองเข้าดวงตาของเรา อย่าใช้มือขยี้ตานะคะ ให้ลืมตาในน้ำสะอาดค่ะ ควรทำความสะอาดตาทุกวัน โดยใช้สำลีหรือผ้าสะอาดเช็ดตาเบาๆนะคะ เวลาอยู่บนรถหรือบนเรือที่กำลังแล่น ไม่ควรอ่านหนังสือนะคะ เพราะการอ่านหนังสือบนรถหรือเรือ จะต้องใช้สายตาในการเพ่งมองตัวหนังสือมาก จะทำให้สายตาเสียได้ค่ะ ไม่เล่นเกมคอมพิวเตอร์นานจนเกินไป เพราะแสงสว่างจากหน้าจอคอมพิวเตอร์อาจจะทำให้สายตาของเราเสียได้ค่ะ เวลาที่เราอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน เราก็ต้องอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่ควรอ่านหนังสือในที่มืด เพราะจะทำให้เราต้องใช้สายตาในการเพ่งมองหนังสือมากขึ้น และอาจจะทำให้สายตาเสียได้ค่ะ ไม่ควรใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจจะติดโรคได้ เช่น โรคตาแดงเป็นต้นค่ะ ระวังอย่าให้ของแข็งกระทบกับตานะคะ รับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา เช่น ผักใบเขียว ฟักทอง แครอทเป็นต้นค่ะ และสุดท้าย หากเกิดอาการผิดปกติกับตา ให้รีบไปพบจักษุแพทย์นะคะ ส่วนประกอบของตาของคนเราจะได้แก่ เปลือกตา ขนตา ตาขาว และตาดำค่ะ ส่วนแว่นตาเป็นสิ่งที่ช่วยแก้ไขความผิดปกติของตาที่เกิดขึ้น เพื่อให้การมองเห็นชัดเจนขึ้นค่ะ คนที่สายตาสั้นจะต้องใส่แว่นตาที่เป็นแบบเลนส์เว้าค่ะ จักษุแพทย์เป็นหมอที่รักษาโรคเกี่ยวกับตา หากเกิดอาการผิดปกติเกี่ยวกับดวงตา ควรไปพบจักษุแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้อง เราควรอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ เพื่อเป็นการถนอมสายตาค่ะ เราควรใช้สำลีชุบน้ำหรือผ้าสะอาดเช็ดเบาๆ เพื่อทำความสะอาดดวงตา เป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ตาของเราได้ค่ะ วันนี้เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับตาของเราไปแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ